สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์กระโดดสูงให้ดู อย่างแรกคือวันนี้จะมีพิเศษหน่อย คืออย่างแรกผมจะโดดแบบธรรมดาก่อนเป็นวิดีโอธรรมดา อันที่สองจะเป็น slow motion ครับโอเคไปถ่ายไปโดดกันเลย ผมไปแล้วนะ โอเค เมื่อกี้ดูเป็นแบบกระโดดธรรมดาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูโดด slow motion กันผมชอบ slow motion มากมันเท่มากเลย คือเวลาทุกคนแบบทำอะไรแล้วถ่าย slow motion มันจะรู้สึกแบบแปลกๆเฮ้ยไม่ดีอะไรไม่ดีเราไปดู slow motion มันเท่มากครับ